วันนี้นะคะอยากให้ทุกคนลองสูตรนี้ค่ะ เป็นสูตรที่ง่ายมากเป็นอาหารกลางวันก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นอาหารเย็นเบาๆก็ได้สำหรับคนที่รักสุขภาพหรือลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าใครที่ เป็นสาวๆหนุ่มๆเนี่ยอยากทานชอบผักก็ทานได้เหมือนกัน มีนาค่ะจาก mine สะใภ้ตุรกีขอนำเสนอนะคะ อาหารตุรกีที่ทำได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็รสชาติเนี่ยบอกเลยว่าทุกๆคนต้องลองทำจากอะไรมีส่วนผสมแค่สามอย่างสี่อย่างอ่ะสี่อย่างขอโทษที จะบอกว่ามันง่ายที่สุดทำแค่ห้านาทีก็เสร็จแล้ว และสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรประจำบ้านของมีนาเองเลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนดูว่ามันง่ายขนาดไหน การันตีสูตรโดยคนเดิมค่ะ คือคนนี้ขนาดลูกยังกิน ลองดูนะคะว่ามันอร่อยขนาดไหนไปเริ่มทำกันค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแค่นี้อ่ะผักโขม อันนี้เป็นผักโขมฝรั่ง มีนาซื้อมาแบบนี้ ล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็เอามาหั่น ใช้เท่าไหร่ใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ หรือว่าใครอยากได้น้อยก็ใส่น้อย แต่จะบอกว่า เขายุบค่ะ เขายุบตัว อืม ต่อด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ หอมหัวใหญ่ในเก็บไว้นานแล้วดูดิ มันขึ้นแล้ว หนึ่งหัว ก็เดี๋ยวจะปอกแล้วก็จะล้างค่ะ เนี่ย เขาก็ จะต้องเอาตรงนี้ออก ตัดมาอย่างนี้เลยแล้วกัน แล้วก็ ตัดมาอย่างนี้เลย อืม นี่นะคะ หั่น หั่นธรรมดานี่แหละค่ะ มีนาเคยทำหลายรอบแล้วตัวนี้มันอร่อย และอยากเอามาแชร์ แล้วมันเป็นอะไรที่ง่าย จะเป็นอาหารเช้าก็ได้ หรือว่าเป็นอาหารกลางวันก็ได้ ตอนนี้เป็นอาหารกลางวันของลูกชายนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือมะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ยจะใช้ลูกใหญ่ก็ได้ ลูกเล็กก็ได้แล้วแต่ มีนาใช้ประมาณสองลูก แต่ตัดหัวทิ้งไปแล้วแหละ ใครไม่ชอบ ไม่ชอบมะเขือเทศก็ไม่ต้องใส่ เอากระทะ ตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป มีนาใช้น้ำมันดอกทานตะวัน ใครจะใช้น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะอ่ะ เดี๋ยวเราเอามะเขือเทศนะคะ กับหอมใหญ่เดี๋ยวเอาลงไปผัดให้หอมก่อน ทิ้งไว้สักพักค่ะ ให้เขาแบบสุกได้ที่ก่อน จนหอมใหญ่เนี่ยมีความใส หลังจากเราผัดแล้วนะคะ เขาก็จะมีความใสขึ้น ใครอยากให้ใสกว่านี้ก็ได้ แต่มีนาเอาแค่นี้ ใส่ ผักขมค่ะ ลงไปเลย แล้วก็ ค่อยๆผัดเขาค่ะ ค่อยๆผัด เดี๋ยวรอเขาสลดก่อน จะปิดฝาหรือไม่ปิดฝาก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย หาตัวช่วย กลับ เหมือนเดิมค่ะ ใช้เกลือสีชมพู แล้วก็พริกไทย นี่นะปรุงแค่นี้ค่ะ เกลือกับพริกไทย ลองดูนะ มันอร่อยนะคะ อร่อยมากเลยด้วย อืม เราจะได้รสของมะเขือเทศจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ ได้ความหวานของหอมใหญ่ และ ได้รสชาติของผักขมบอกเลยนะว่าแค่ใส่เกลือกับพริกไทยอ่ะก็อร่อยแล้วค่ะ เราลองรสชาติของผักที่แท้ทรูอ่ะมันเป็นยังไง ใครเป็นเจนะคะ ก็คือเอาหอมใหญ่ออก แล้วก็ผัดแค่มะเขือเทศกับ ไอตัวผักโขมก็ได้ แต่ว่าถ้าใครเป็นมังสวิรัตินะ ตอกไข่ลงไปหน่อยนึง นี่มีนากำลังจะตอกไข่อยู่นี่ จะผัดให้สุกก่อนก็ได้แต่ส่วนส่วนตัวมีนาเนี่ยชอบสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ มีความกรุบกรอบ พอดีอะค่ะ ไข่สุกก็พอดีเลย ไข่สุกก็ ผักขมก็สุกพอดี อ่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้ต้องลอง สูตรนี้ต้องลองนะคะ ไม่ลองแล้วจะเสียใจ บางคนไม่ชอบไข่แบบนี้ ยีมันไปเลยค่ะ ยีมันไปกับ ลูกชายมีนาไง ก็ต้องยีไปกับไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขยี้ไปกับผักโขม อืม บอกเลยว่าอร่อย ต้องให้ลอง มีนาปิดแก๊สแล้วนะ มีนากินไข่ประมาณนี้แหละอ่ะหลายคนคิดถึงน้องค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๋อ้าว ดุเขาค่ะ แล้วก็จะมีซุปแครอท อากาศมันกึ่งหนาวกึ่งร้อนนะคะ ก็ต้องมีบ้าง อันนี้คือซุปแครอทนะคะ แล้วก็ ซุปแครอทนะคะ แล้วก็มีขนมปัง มีผักโขมค่ะ ผักโขมไข่กระทะ บอกเลยว่าอร่อย
ช่วงนี้ขอเป็นอาหารง่ายๆไปก่อนนะคะ บอกตรงว่ามีนาปวดแขนน่ะ นวดแป้งไม่ค่อยไหว เพราะว่าเล่นกับน้องหมามากไง <laughs> เนี่ยแหละค่ะ บอกเลยว่าเป็นอาหารกลางวันง่ายๆนะคะ เบาๆ วันนี้คุณเขยขวัญไม่อยู่นะคะ ก็กินกับลูกสองคนค่ะ ทำแบบนี้ละค่ะ กินกันง่ายๆ น้องก็จริงๆน้องไม่ค่อยชอบกินผักนะ แต่ตัวเนี้ยลูกชายทานค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนลองดูนะคะว่ามันทำง่ายมากเลยไปละค่ะ ยังไงฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์และกดติดตามให้มีนาด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวมาทำขนมหรือขนมปังกันละกัน ขอบคุณค่ะ